ทุกคนใครเคยเจอแบบนี้บ้าง มีคนคนนึงอ่ะ เขาดีมากเลยเมื่อก่อนเนี้ย แต่วันหนึ่งอ่ะรวยอ่ะ รวยขึ้นมาแล้วเปลี่ยนไป โชว์อวด ไม่เหมือนเดิมเลย ยิง ถ้าคนคนนั้นน่ะ เขาจะเป็นคนไม่ดี พื้นฐานของเขาก็คือเป็นคนไม่ดีอยู่แล้ว เงินแค่มาขยาย ความเป็นตัวเขา ให้ชัดเจนขึ้น แค่นั้นเอง คนจะดีไม่ดี มันอยู่ที่คน และพื้นฐานของเขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับเงินเลย เงินไม่ได้มาทำให้คนดีหรือคนไม่ดี เงินแค่มาขยายในสิ่งที่เขาเป็นให้ชัดเจนขึ้น ไม่เลย ไม่ได้เกี่ยวกับเงิน เงินแค่มาขยายธาตุแท้ของคนนั้น ให้เราเห็น ทุกคนจะต้องปรับ mindset ใหม่ในเรื่องเงิน เราจะต้องมี mindset ในเรื่องเงินที่ดีในทุกรูปแบบด้วย